ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง Gojo Story Story วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว วัดร้าง ในจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ต้องบอกว่า ใกล้กรุงเทพมากๆแต่ก็ยังมีวัดร้างอีกจำนวนหนึ่งที่ณปัจจุบันยังเป็นที่ ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจให้กับนักโบราณคดีอีกหลากหลายท่านเลยหรือใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าในจังหวัดนนทบุรีของตนเองนี้ ยังมีวัดร้างอีกจำนวนหนึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดร้างแห่งนี้ครับ
ครับตอนนี้ก็จะเดินไปที่วัดสักน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่า ถูกหรือเปล่านะ เพราะเมื่อกี้หลงข้างในวัดนี่พอสมควร <laughs> เดี๋ยวลองดูครับว่า จะเป็นยังไงฮะ เส้นทางก็ตอนนี้นะ เส้นทางก็ใหญ่อยู่นะฮะผมแพนให้เพื่อนๆดู แผนที่ที่เราจะไปวัดสักน้อยนะฮะ แต่แดดก็พอสมควรครับเพื่อนๆ ยังร้อนฮะ
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเส้นทางการเดินจากวัดสักใหญ่ไปวัดสักน้อยก็ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าวัดสักน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆนะครับมีชื่อที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นวัดสักใหญ่วัดสักน้อยแน่นอนครับความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนี่ต้องมีแน่นอน สันนิษฐานว่ามีการสร้างขึ้นในปลาย สมัยกรุงศรีอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์นะครับวัดสักน้อยก็มีอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะครับเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมีผนังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็มีขนาดความกว้างเนี่ยเก้าเมตรความยาวประมาณสิบห้าเมตร อาคารเป็น ฐานบัวแอ่นโค้งเล็กน้อยนะครับก็เป็นรูปแบบตาม อยุธยาตอนปลายที่เป็น โค้งเรือสำเภานะ จากที่ได้เดินมาถึงแล้วนะครับวัดสักน้อยก็มีความ สวยงามนะครับผมก็ได้เข้าไป กราบพระประธานในพระอุโบสถแล้วก็ ยังได้มีโอกาสนะครับที่ได้พูดคุยกับ พี่ๆนะครับที่ดูแลวัดสักน้อยแห่งนี้ด้วยนะครับ
เขามาบูรณะ
แต่เขาก็ไม่ได้มีงบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มา
มีแต่เนี่ยตัดหญ้า
<laughs>
ก็มีคนมาตัดหญ้าให้ดูดูเพราะว่าเมื่อ
ตัดหญ้าเนี่ยตัดหญ้ารอบ
เออ
เมื่อปีที่แล้วเขาเขาใน Facebook เขาเขาบอกว่ากำลังออกแบบอยู่
อืม
แต่แต่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปีสี่สี่นะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาทำอะไร
แล้วตอนที่พี่ปลูกบ้านเนี่ยมันมี อิฐอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ามีมีร่องรอยที่เป็นฐานเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
<clears throat> รุ่นรุ่นนี้รุ่นชวดนะรุ่นชวดปลูกนะ
อ๋อทวดเลยใช่ไหม
ก็เกือบ เกือบร้อยปีแล้วนะที่เขาอยู่กันตรงเนี้ยก็เหมือนแบบขยับขยายไปเรื่อยๆตรงตรงนี้พี่จำไม่ได้แต่ว่าตรงเนี้ยก็ยังเป็นอิฐแดง
ครับ อืมเป็นโครงสร้างอะไรอยู่ใช่ไหมพี่
ๆอ่ามันจะเป็น มันจะคล้ายๆก้อนอิฐคล้ายๆอย่างนั้นนะคะแต่มันเป็นอิฐพื้นนะอัน
อ๋อ
อ่าอันนี้มันจะเป็นอิฐของกำแพงใช่ปะ
ฮะ ที่มันถล่มลงมาอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า อ่าแต่ตรงนั้นน่ะเห็นป้าเล่านะว่าขุดไปก็ยังเจอก้อนอิฐที่เป็นอิฐแดงๆ
อืม
ข้างหลังอ่ะก็เป็นที่เช่าของท่านอื่นอันนี้เช่าที่สำนักพระพุทธอยู่นะ
อ๋อที่อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ที่เช่าข้างหลังอะถ้าตัวเองเดินไปดูแต่อาจจะเป็นต้นหญ้าคลุมหมดแล้วก็จะเป็นก้อนอิฐอิฐ
ครับ
ทั้งนั้นเลยข้างหลังขุดไปก็เป็นแบบนั้นส่วนส่วนฟากสวนตรงนู้นที่ยายไปทำอ่ะ
อืม
จะเป็นพวกกระดูก <chuckles>
เป็นกระดูก
อ่าเป็นพวกกระดูกอาจจะเป็นที่ฝัง
แล้วเราทำไงฮะ
คุณคุณช่วยเขาก็จะเอามาฝังเอามาเอามาเผา อ่าจ้ะ
อ๋อ เออ
ตอนเขามาจะมีแค่ตัววิหารกับเจดีย์ด้านหลังเหลืออยู่แค่นั้น ก็ที่โดยรอบเนี่ยก็เช่าสำนักพระพุทธอยู่
ประวัติที่รู้มานี่พี่พี่ พอรู้ไหมฮะ
อยู่แค่รู้แค่รู้แค่ที่อยู่
รุ่น อ๋อรุ่นรุ่นตาเล่าทวดเล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก่อน ก่อนหน้านั้นไม่มีไม่มีอะไรเลยเขาอย่างป้า แปดสิบแล้วเนี่ยอ่าเจ็ดสิบกับเกือบแปดสิบแกก็ไม่ไม่เห็นอะไรก็มีแค่วิหารกับ
อืม
กับเจดีย์ด้านหลังถามว่าอดีตเป็นยังไงก็ก็ไม่มีใครทราบนะคะ
อืม นี่ก็เป็นบริเวณวัดร้างนะ ก็จะเหลือแค่พระอุโบสถนะ ชาวบ้านก็ ยังอยู่นะฮะ ด้านหลังนี้ก็เป็นชาวบ้านที่อยู่เนาะ เมื่อกี้แดดร้อนนะเพื่อนๆลองดูพระอาทิตย์นะตอนนี้ เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งนะครับที่ ใกล้กรุงเทพนะอยู่ที่นนทบุรีนี่เอง นะอยากให้เพื่อนๆมาดูที่ วัดสักอ่าวัดสักน้อยที่นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นการอยู่ร่วมกับชุมชนนะที่นี่ก็ต้องเป็นอ่าที่โบราณสถานเนาะบางที่เนี่ยชาวบ้านออกบางที่ออกไม่ได้ก็ต้องอยู่ร่วมกันไปนะช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ ด้านบนก็ เนื่องจากด้านบนเนี่ยสมัยก่อนเป็นไม้นะฮะ ก็จะ สูญสลายไปตามกาลเวลาอยู่แล้วนะ ก็จะเหลือแต่พวกอิฐนะอิฐ อิฐก็จะเป็นอิฐก้อนใหญ่นะถ้าเพื่อนๆเห็น นี่ฮะเป็นอิฐหน้าสิบสองหน้าแปดนะ ตรงนี้นะฮะถ้าเทียบกับฝ่ามือผมนี่ ใหญ่มากนะฮะบริเวณอิฐ เดินกันต่อครับพอดีมี น้ำโค้กนะฮะ ซื้อมาระหว่างเดินทางค่อนข้างเหนื่อยนะฮะแล้วก็มีขนมนะฮะขนมอันเนี้ยเหมือนมีคนถูกเลขนะฮะแล้วก็ เหมือนกับเขาเหมา ร้านตรงหน้าวัดสักน้อยนะฮะ แล้วก็ใครมาก็แจกนะครับดีมากๆเลยเพื่อนๆอนุโมทนาบุญกับพี่ๆที่ถูกเลขด้วยนะฮะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ Gojo Story ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ